กลุ่มต่อต้านดุบึ้มฝั่งอิสราเอล ปุ๋ยใต้ดินในเวสต์แบงก์เพียบ วันที่ 23 มกราคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ล่าสุดในปาเลสไตน์ดุเดือดไม่พักค่ะ ขณะที่การแลกตัวประกันดำเนินอยู่ในฉนวนกาซาศึกใหม่ปะทุจากการปะทะระหว่างกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มต่อต้านในเวสต์แบงก์ระเบิดขึ้นอย่างดุเดือดเลยนะคะ สถานการณ์ในเวสต์แบงก์ต่างจากที่ฉนวนกาซามีการรณรงค์ทางทหารของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ทวีความโหดเหี้ยมและรุนแรงมากขึ้น เพราะมีการสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังของ PA ซึ่งเป็นหน่วยความมั่นคงของปาเลสไตน์นะคะ อดีตนั้นหรือในปัจจุบันก็ถือว่าอยู่สังกัดกลุ่มฟาตา บอกว่าเป็นสายกลางนะคะ แต่ครั้งนี้ร่วมกับทหารอิสราเอล ปราบปาเลสไตน์ที่ลุกขึ้นสู้ ที่สำคัญมีอีกกองกำลังหนึ่งก็คือกลุ่มชาวอิสราเอลที่หัวรุนแรง ยังไม่ชัดนะคะ ว่าการต่อสู้นี้คล้ายกับอดีตที่ตอนปะทะกันระหว่างกลุ่มต่อต้านขบวนการต่อต้านของปาเลสไตน์กับกลุ่มฟาตาในนามของ PA ตอนนั้น ขัดแย้งกันแล้วก็ปะทะกันเอง แต่สุดท้าย PA ก็ต้องหยุดเพราะว่ามีการเจรจาแล้วก็คลี่คลายไป มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะคะที่เวสต์แบงก์วันนี้ดูคล้ายๆว่าจะซ้ำรอยอดีต เมื่อพิจารณาว่าประชากรชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่นั้นเผชิญกับความรุนแรงถึง 3 ระดับจาก 3 กลุ่ม คือจากกองทัพของอิสราเอล เราเรียกว่า IDF หรือ IOF ก็ตาม เพราะ IOF ก็คือกองกำลังเอกชนอื่นๆที่เข้ามาร่วมกับกองทหารอิสราเอล นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวหัวรุนแรงที่เข้าเมืองคือเข้ามาเวสต์แบงก์อย่างผิดกฎหมายนะคะ คือไม่ใช่คนอิสราเอลในเวสต์แบงก์ด้วยมาจากภายนอก เข้ามาติดอาวุธมาด้วย การที่กองกำลังรักษาความปลอดภัยของอับบาสในนาม PA นี่แหละ ทั้งๆที่เป็นคนปาเลสไตน์ด้วยกัน แต่กับภักดีสวามิภักดิ์อิสราเอล นี่แหละค่ะที่เป็นจุดอ่อน และทางฝั่งฉนวนกาซาข้อกังวลว่าจะแพ้เพราะว่าคนปาเลสไตน์ด้วยกันเอง แต่ว่าในข้อที่จริงต้องดูที่หน้างานกองกำลังต่อต้านเจนินนะคะ ที่ปฏิบัติการสู้รบกับ 3 หน่วยงานที่เวสต์แบงก์ที่จริงเขาหวังว่าจะรักษาสายเลือดของชาวปาเลสไตน์ไว้ก็ประนีประนอมตกลงลงนามข้อตกลงกับปาเลสไตน์เมื่อวันที่ 14 มกราคม อนุญาตให้กองกำลังของปาเลสไตน์หมายถึง PA เข้าไปในเจนิน แล้วก็จะไม่มีการเผชิญหน้า ตราบใดที่กองกำลังปาเลสไตน์หรือ PA ไม่ใช้มาตรการรุนแรงกับกองกำลังต่อต้านเจนิน กองทหารอิสราเอลเข้าไปในเจนิน เพราะ PA นี่แหละค่ะ อนุญาตให้เข้ามา ไม่เช่นนั้นก็เข้ามาไม่ได้ ได้ทำการทำร้ายจับกลุ่มคนปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์จำนวนมาก ตั้งแต่วันที่หยุดยิงนั่นแหละค่ะ ชาวปาเลสไตน์จึงมองว่า PA ได้กลายเป็นส่วนประกอบสำคัญของกองทัพอิสราเอลไปแล้ว โดยพฤตินัย เรื่องนี้คงต้องดูกันอีกยาวค่ะ กลุ่มฟาตาและทุกกลุ่มในปาเลสไตน์ได้ลงนามปฏิญญาที่ปักกิ่งแล้วนะคะ ว่าจะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระ วันนี้แปลกมีการปราบปรามคนปาเลสไตน์ที่ลุกขึ้นสู้อิสราเอล ที่แรกก็มองว่าต้องการความสงบ แต่กลายเป็นว่าเปิดโอกาส เปิดบ้านให้ทหารอิสราเอลบุกโจมตีคนปาเลสไตน์ด้วยกัน อันนี้สร้างความร้าวฉานและความเจ็บปวดใจของชาวปาเลสไตน์และนักสู้ในกาซามากเลย เดวิดเครีสเขียนไว้ใน The Times of Israel ว่าอิสราเอลพ่ายแพ้ในฉนวนกาซาถือเป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล อันนี้เป็นมุมมองเป็นทางการของอิสราเอลนะคะ แต่ไม่สามารถประกาศออกมาได้ จำเป็นมันเกิดผลกระทบทางจิตวิทยาจากการพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้อิสราเอลต้องตัดสินใจนะคะ ฉีกข้อตกลงหยุดยิงอีก ไม่ใช่อันนี้ก็ฉีกอยู่แล้ว แต่อันนี้ฉีกตั้งแต่วันแรกเลย มีการดำเนินการรุนแรงในเวสต์แบงก์ทันที ด้านหนึ่งเบี่ยงเบนความล้มเหลวต่อประชาชนอิสราเอลด้วยกัน อีกด้านหนึ่งเอาใจสายเหยี่ยวว่าอาณายอมหยุดยิงในกาซาแต่ไปถล่มที่เวสต์แบงก์จริงๆก็สูญเสียมากนะคะ มีบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้ว 10 มีเด็ก 1 คน แล้วก็บาดเจ็บประมาณ 40 ในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งจริงหลายเมืองด้วยกัน เกือบ 10 เมือง เพราะว่าอิสราเอลถอนกำลังจากกาซาส่งไปบุกที่เวสต์แบงก์ 7 กองพันเชียวนะคะ นี่ยังไปรวมกับ PA แล้วก็กลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลหัวรุนแรง ซึ่งถูกปล่อยจากคุก เพราะทรัมป์ลงนามนิรโทษ และกระทรวงกลาโหมอิสราเอลปล่อยจากคุกหมดเลย นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่อิสราเอลยอมฉีกกฎไม่แคร์อะไรเลย เพื่อประคับประคองกลุ่มเหยี่ยวไม่ให้เท รัฐบาลเนทันยาฮูเหมือนคำขู่ ขณะเดียวกันก็จับมือกับ PA ให้ความหวังว่าหลังหยุดศึกหลังจบศึกปาเลสไตน์จะให้ PA ดูแลปาเลสไตน์ทั้งหมด คิดว่าขบวนการต่อต้านและประชาชนปาเลสไตน์จะยอมหรือคะ เพราะคนที่สูญเสียจำนวนมาก คือขบวนการต่อต้านที่ลุกขึ้นสู้กับการยึดครองและการเอารัดเอาเปรียบของกองทัพอิสราเอล แต่ PA หวังแต่ PA ประวัติไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่าข้อเท็จจริงเบื้องหลังมันคืออะไร และผลมันจะเป็นยังไงต่อไป ในเมื่อความร้าวฉานในหมู่ปาเลสไตน์ปรากฏขึ้นแล้ว มาดูปฏิบัติการของกองกำลังต่อสู้ในเจนินนะคะ เขารายงานในเทเลแกรมของนักรบเจนินในรอบ 24 ชั่วโมง นักรบมีการปะทะกับกองกำลังอิสราเอลใช้อาวุธหนักย่านเบอร์คิน อันนี้เหตุเกิดที่ทางตะวันตกของเจนิน ใช้ปืนบุคคลและอุปกรณ์ระเบิด ส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก นอกจากนี้ก็มีการบึ้มจากกับดักใต้พื้นดิน ทำลายรถลำเลียงพลหุ้มเกราะเนเมอร์ในเขตทาลาอาร์ตอัลกาฟส์ในเจนินอีกเช่นกัน ส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายเช่นกัน นอกจากนี้นักรบจุดชนวนบึ้มรถปราบดินอิสราเอลในย่านใกล้เคียงของเมืองเจนิน ใกล้ๆกับจุดแรกที่โดนไป มีการซุ่มโจมตีบุกปะทะในระยะประชิดตัวกับหน่วยพิเศษของอิสราเอลในพื้นที่อัลฮาดาฟของเจนิน สาดกระสุนใส่กองกำลังอิสราเอลและพาหนะส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บ ตัวเลขจริงๆเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะอยู่ท่ามกลางการต่อสู้นะคะ อย่าลืมว่า 7 กองพันเที่ยวนะคะ พร้อมด้วยรถถังและอาวุธครบมือ ในขณะที่ ฝ่ายต่อต้านในเจนิน ก็ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะคะ ซึ่งก็ทนกันมานานแล้วงานนี้ไม่ทน ที่สำคัญคนปาเลสไตน์ด้วยกันในเขตเวสต์แบงก์เอามาช่วยอิสราเอลปราบคนปาเลสไตน์อันนี้ล่ะค่ะ ซึ่งใน ส่วนรวมหมายถึงขบวนการต่อต้านกำลังคุยกับ PA นะคะ ให้หยุดบทบาทปราบปรามขบวนการต่อสู้ในเวสต์แบงก์เพราะไม่ว่าจะใช้เหตุผลอะไรเท่ากับไปสนับสนุนอิสราเอลยึดเวสต์แบงก์นั่นเอง สงครามระลอกใหม่ก่อตัวขึ้นแล้วนะคะ ที่เวสต์แบงก์ดูเหมือนว่าการแลกเปลี่ยนตัวประกันและการหยุดยิงอาจไม่สามารถดำเนินต่อไปจนถึงระยะสุดท้ายที่ต้องถอนทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์ทั้งหมดแน่นอนเลย ทรัมป์เองก็มองว่ามันคงไม่ถึงเวลานั้น ทรัมป์ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เพราะคนปฏิบัติจริงคืออิสราเอล อิสราเอลไม่เคยปฏิบัติตามกฎหมายหรือข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น สหรัฐโดยทรัมป์จะยังคงกางปีกปกป้อง และสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไข อาจจะเต็มที่ยิ่งกว่าสมัยไบเดนเสียอีก เพราะเป้าหมายหลักของทรัมป์คือทำลายอิทธิพลอิหร่าน โจทย์เดิมนะคะ และขบวนการต่อต้านเพื่อจัดระเบียบตะวันออกกลางใหม่อย่างถึงที่สุดค่ะ